จากแนวคิดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถปัจจุบันนี้นะคะถือว่าเป็นแนวคิดหลักการสำคัญที่หน่วยทหารในทุกพื้นที่ของกองทัพบกได้น้อมนำแนวพระราชดำริมาจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ซึ่งวันนี้นะคะเรามาที่กองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สิบสองรักษาพระองค์จังหวัดสระแก้วนะคะเพื่อมาติดตามกิจกรรมต่างๆที่ภายในค่ายได้ดำเนินมากว่าหนึ่งปีนะคะวันนี้สามารถสร้างความมั่นคงให้กับกำลังพลและความมั่นคงให้กับชุมชนโดยรอบอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามพบผู้พันกันนะคะสวัสดีค่ะ
ทหารนั้นไม่ใช่จะมีหน้าที่ใช้ศัสตราวุธทำสงครามประการเดียว หากยังต้องปฏิบัติภารกิจด้านกิจการพลเรือน คือใช้ความรู้ ความคิด จิตวิทยาและความเฉลียวฉลาด ซึ่งอาจรวมเรียกได้ว่าอาวุธทางปัญญา เข้าปฏิบัติพัฒนาท้องถิ่นให้ประชาชนอยู่ดีกินดี มีความปลอดภัย พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจอมทัพไทย ได้พระราชทานแผนยุทธศาสตร์พัฒนาสร้างความมั่นคงพื้นที่ชายแดนของประเทศ ซึ่งกองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์ หรือกองกำลังบูรพา ได้น้อมนำมาดำเนินการในพื้นที่ โครงการพัฒนาพื้นที่ราบเชิงเขาจังหวัดสระแก้วปราจีนบุรี ตามพระราชดำริ จากจุดเริ่มต้นของโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริพัฒนาเพิ่มศักยภาพ สู่ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่สำคัญตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาได้ดำเนินการควบคู่ไปกับการสร้างองค์ความรู้ ความเข้าใจ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ให้กับเหล่าข้าราชการทหาร เพื่อนำไปขยายผลช่วยเหลือประชาชน ด้านการเกษตรกรรม แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง การอุปโภคบริโภคจนสามารถเอื้อประโยชน์สู่แก่ประชาชน และรักษาความมั่นคงไปพร้อมๆกัน ดังได้ปรากฏความสำเร็จของกองพันทหารราบที่สาม กรมทหารราบที่สิบสอง รักษาพระองค์ ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจอมทัพไทย ปลูกฝังให้กำลังพลและประชาชนในพื้นที่ได้เข้าใจและเข้าถึงความรู้คู่คุณธรรมอย่างต่อเนื่อง ไปจนถึงทำหน้าที่เป็นศูนย์วิวัฒน์พลเมือง พัฒนาทรัพยากรบุคคล นักเรียนวิวัฒน์พลเมือง มีภูมิคุ้มกันห่างไกลยาเสพติด พร้อมเสริมสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพ เสริมทักษะวิชาช่างด้านต่างๆ ตามความชอบและความถนัด ด้วยการจัดตั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กองพันทหารราบที่สาม กรมทหารราบที่สิบสอง รักษาพระองค์ เดินตามรอยทางจอมทัพไทย พัฒนาพื้นที่ว่างเปล่า บริหารจัดการที่ดินและแหล่งน้ำอย่างเป็นสัดส่วน ให้ความรู้ด้านเกษตรกรรม สอดแทรกแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง สร้างความรู้คู่คุณธรรม พัฒนาบ่มเพาะ ทรัพยากรมนุษย์ กำลังพลพลทหาร และนักเรียนวิวัฒน์พลเมือง ได้มีความรู้ติดตัวไปเมื่อปลดประจำการแล้ว
กองพันทหารราบที่สามนะครับกรมทหารราบที่สิบสองรักษาพระองค์เนี่ยเป็นศูนย์วิวัฒน์พลเมืองส่วนหนึ่งของกองทัพบกนะซึ่งเป็นโรงเรียนในการบังคับบำบัดให้กับผู้ที่ติดยาเสพติดโดยใช้หน่วยทหารเนี่ยเป็นพื้นที่ที่จะดูแลนักเรียนเหล่านี้ปีที่ผ่านมานะครับเราได้รับการคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในสองศูนย์นำร่อง ของกองทัพบกที่เป็นตัวอย่างหรือว่าเป็นเป็นต้นแบบให้กับ ศูนย์วิวัฒน์พลเมืองอื่นๆนะครับนักศึกษาเพิ่มเติมคือเรื่องของการฝึกอาชีพงานนี้จะเป็นเรื่องของงานช่างเชื่อมนะช่างออกช่างเหล็กที่เป็นงานเสริมทักษะฝีมือให้กับน้องๆวิวัฒน์พลเมืองและทหารกองบัญชาการได้มา ใช้ประโยชน์นะครับใช้แนวทางผสมผสานนะครับมีหลากหลายทั้งการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เน้นในเรื่องพันธุ์พื้นเมืองนะครับให้สอดคล้องกับวิถีชาวบ้านที่เขามีอยู่นะครับซึ่งเขาจะมีสัตว์บริโภคตลอดปีทั้งบริโภคทั้งเป็นเนื้อสัตว์เป็นทั้งไข่เป็นอะไรต่างๆครับน้องๆนี่ก็เป็นเด็กนักเรียนวิวัฒน์พลเมืองที่ได้เข้ามาดูแลในเรื่องการปลูกพืชผักสวนครัวนะฮะถ้าเขาต้องการนำไปใช้นะในการปลูกที่บ้านเขาก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้
ในเวลาเดียวกันแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้สอนให้คนไทยกลับมาอนุรักษ์เรียนรู้วิธีและประโยชน์ของการใช้ควายไถนา รวมถึงการตระหนักในคุณค่าของการทำเกษตรกรรมด้วยภูมิปัญญาดั้งเดิมที่ไม่ทำลายทรัพยากรธรรมชาติและวัฒนธรรมประเพณีที่สำคัญสร้างภูมิคุ้มกันช่วยเกษตรกรรับมือกับปัญหาน้ำมันรถไถในอนาคต จนถึงการช่วยลดต้นทุนการผลิตข้าวแล้ว ยังได้พัฒนาทรัพยากรบุคคล นักเรียนวิวัฒน์พลเมือง ได้กลับเป็นคนดีสู่สังคมอีกด้วย
เป็นกระบือพระราชทานนะครับซึ่งผมได้ ขอพระบรมราชานุญาตมาจากพระองค์ท่านนะครับจากโครงการโรงเรียนการสอนการชีวิตของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับขอพระราชทานมาสองตัวเป็นเพศผู้และเพศเมียแล้วก็มาขยายผลนะครับสร้างสร้างคอกให้แล้วก็มีพื้นที่สำหรับแปลงนาสาธิตนะครับ
เด็จพระเทพองค์ท่านได้เริ่มมายี่สิบปียี่สิบกว่าปีแล้วนะที่ตั้งโรงเรียนกาสอนกับชีวิตขึ้นเป็นการสอนการทำนาเพื่อเพื่อวิถีชีวิตดั้งเดิมของของพวกเรา
ผมเชื่อว่ากิจกรรมที่กองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สองรักษาพระองค์เนี่ยผมมามีส่วนร่วมเนี่ยก็ก็ถือว่าเราเรามาช่วยกันเสริมนะฮะจิตสำนึกให้น้องๆเขา
ปลูกคนดีคืนสู่สังคม
นะฮะปลูกกัน ใช่ครับ
อยู่นี่ก็ได้ความรู้อะไรเยอะแยะครับ มีความแบ่งปัน มีการให้ครับ มีความรู้สึกดีครับที่ได้เจอเพื่อนครับ
ก็มาเห็นน้องๆหรือเพื่อนๆนะครับทำไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัว หรือว่าจะเป็นช่างนะครับหลายๆช่างมาอยู่ที่นี่ได้ความรู้นะครับ มากมายเพื่อนๆน้องๆก็จะได้ประยุกต์ใช้ได้นะครับ
กว่า สี่สิบ ปีที่พระมหากรุณาธิคุณองค์จอมทัพไทย พระราชทานยุทธศาสตร์สร้างความมั่นคงด้วยการพัฒนา นับเป็นสิ่งที่สะท้อนชัดถึงหลักแห่งแนวคิดการระเบิดจากข้างใน สร้างความสามัคคี ความเข้มแข็งของชุมชนชายแดนไทย ปลูกความดี เพื่อก้าวสู่วิถีที่พอเพียง เป็นพลังไทยพัฒนาที่ยั่งยืน
ภาพความสำเร็จผ่านกิจกรรมต่างๆภายในกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สิบสองรักษาพระองค์จังหวัดสระแก้วแห่งนี้นะคะนอกจากได้สะท้อนชัดถึงแนวคิดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เป็นแนวคิดให้กับกำลังพลที่นี่แล้วนะคะสิ่งสำคัญได้นำมาสู่การร่วมมือกันทุกภาคส่วนได้ร่วมการบูรณาการขับเคลื่อนแนวคิดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปสู่การพัฒนาอาชีพและความมั่นคงโดยรวมให้กับสังคมไทยค่ะสวัสดีค่ะ